ผมว่าคุยเรื่องพอเนี่ย ว่ายไปมันก็ไม่ค่อยไปเลยนะ
ปล่อยยังปล่อยมือยัง
แหมมันจะลืมตัว
วิ่งไปหาป๊าป๊าไปหาป๊าป๊าไปหาป๊าป๊าเลยไปหาป๊าป๊าเลยไปหาป๊าป๊า
Ready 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 go
ไปพี่ใหญ่รอรับ
ดูหน้าหน่อยครับ เอาอีกเหรอ
หามาม่าเร็ว เดี๋ยวไป one two three go
ก็ มันว่ายเร็วไง
มันว่ายเร็วมากมันถอยไม่ทันว่ายเร็ว
ใหญ่ยังถอยไม่ทันเลย ถ้าแบบอารมณ์ไม่ถูกเดี๋ยวมันก็ตีเร็วเดี๋ยวมันก็ตีช้า แป๊บนึงแป๊บนึงเริ่มติดละเริ่มติดละ
<laughs>
เริ่มติดละ
เตรียมตัว
Ready go ไป Ready
ไปเอง
go
<laughs>
เอาอีกเหรอ
เอาอีกเอาอีกเอาอีกอันนี้พออันนี้เอาอีก
เริ่มติดแล้วครับ
อ่ะอันนี้ดีนะอันนี้เราอยู่ที่ pool villa ค่ะ pool villa ที่ตรงหาดแสงจันทร์ระยอง บ้านสวยดีนะเดี๋ยวเปิดวิวบ้านให้ดูอันนี้สระว่ายน้ำ เขามีมุมถ่ายรูปให้ด้วยค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ pool villa อันนี้เป็นช่วงของปีใหม่มันยังอยู่ในช่วงวันหยุดยาวแต่ถ้าว่าธรรมดาประมาณ8-9 พันมันพักได้ถึง10 คนเลยตัวเองจริงมันมี3ห้องนอน3ห้องน้ำ มีครัวข้างนอกให้อุปกรณ์ครัวครบมากมีแถมข้าวสารด้วยมีหม้อเอ้ยมีตู้ซักผ้าด้วยนะอุปกรณ์ครัวครบมาก กระทะไฟฟ้าไมโครเวฟมีครบมากในสระว่ายน้ำเขาสระว่ายน้ำก็ประมาณ 3.5 คูณกับ6 เมตรได้เลยอะ เหมาะกับการจัดปาร์ตี้หรือมาเป็นครอบครัวนะ อยากเล่นเมื่อไหร่ก็ได้โอ้ขอบคุณสำหรับการกดหัวใจค่ะ เนี่ยแล้วดูครัวนะเขาทำจัดเป็นสัดเป็นส่วนมากเลยนี่มันมีที่ให้ล้างตัวใช่ไหมคะอันนี้เป็น ครัวนอกแล้วมีครัวข้างในอีกนะมีครัวข้างในอีก ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณสำหรับการกดครับ เดี๋ยวเปิดให้ดู เห็นไหม3ห้องนอน3ห้องน้ำรีวิวบ้านให้เขาหน่อย อันนี้ห้องใหญ่ ห้องใหญ่ มีห้องน้ำข้างในห้องน้ำก็กว้างนะอันนี้ห้องใหญ่เลยค่ะเตียงห้องใหญ่จะได้ประมาณ5 ฟุตแต่มันก็เสริมเบาะได้ค่าเสริมเบาะจะอยู่แค่450 บาทเท่านั้นเองส่วนบางคนมาเยอะแต่มันนอนได้หลายที่แหละ อันนี้เขาจัดไว้ให้เรานะ นี่ครัววันนี้คือเมื่อกี้ครัวนอกอันนี้จะเป็นครัวข้างใน ไหม อันนี้คือเขามีให้หมดเลยนะเนี่ยเขาจะมีไมโครเวฟให้มีอันนี้อะไรวะอันนี้ บล็อกทอดไร้มันอันนี้ครัวข้างนอกเตาแก๊สมี อันนี้ของเขาหมดเลย พาไปดูในครัว มีตู้เย็นให้ด้วยลืมดูมีตู้เย็นให้ด้วยนะ ดีดีดีอยู่ นี่มีเครื่องซักผ้าให้มีตู้มีนี่ให้ คือครบอ่ะ เหมาะกับการที่แบบว่ามาจัดปาร์ตี้หรือมาเป็นครอบครัวได้ เมื่อกี้ห้องน้ำในตัวนะอันนี้จะเป็นห้องน้ำข้างนอกอีกอันหนึ่งห้องน้ำข้างนอกก็ดีนะ อันนี้จะเป็นแบบว่าห้องเดี่ยวห้องเดี่ยวเขาก็จะมีเตียงแต่ตู้เสื้อผ้าจะเป็นแบบนี้ นี่ ห้องจะรกนิดนึง พี่ก้าว่างไหม ไลฟ์สกายให้หน่อยสิ แต่ข้างนอกอะถ่ายรูปสวย น้ำแข็งที่บอกให้นะคือน้ำแข็งเขาให้มาจุกๆมากเลยเนี่ยน้ำแข็งเนี่ยเขาให้มาทั้ง อันนี้ฟรีมาให้นะเนี่ยนะฟรีมาให้ดูดิ นี่เขาให้มา อันนี้ถ่ายให้หน่อยสกายไง อันนี้คือข้างนอกข้างนอกเขาจะมีเตาถ่านให้ฟรีด้วยนะนี่ อันนี้ข้างนอกเขามีให้นะมีให้เตาถ่านมีให้ คือครบอะบอกเลยว่าครบ บ้าน pool villa หลังนี้ครบ request แนะนำเลย เอาก็ไปได้เลย นี่ไง เดี๋ยวพาไปดูหน้าบ้าน อันนี้อยู่ตรงข้ามกับหาดแสงจันทร์เลยค่ะ ห่างจากหน้าปากซอยมาประมาณสัก20 เมตรได้ ชื่อหมู่บ้านอะไรเหรอเดี๋ยวไปดูพาไปดู ตรงนี้เป็นร้านอาหารเมื่อคืนเปิดเพลงเสียงดังมากแต่ก็สนุกดี นี่เผื่อใครที่จะแบบว่าอยากจะพักเป็นครอบครัวได้เลยนะ นะสนุกสนาน มาจัดปาร์ตี้ได้ตัวเอง แล้วมันมีข้างบนดาดฟ้ามันเป็นตรงเนี้ยเป็นดาดฟ้า มา เขาจัดสวนหน้าบ้านด้วยนะ คนสูงอายุอะไรเนี่ยมาได้ เหมาะมากตรงนี้จะเป็น ร้านอาหารเขาเปิดกลางคืน เห็นตรงนั้นไหมอ่ะเนี่ยคือหาดอยู่ข้างหน้า แต่ว่าสระเขาสะอาดอันนี้เขาจะกางมาเต็นท์ไว้ให้ใช่ไหมแต่สระเขาสะอาดใช่ไหม ไหม pool villa นะอันนี้เป็น pool villa ที่อยู่ตรงหาดแสงจันทร์พอดี หาดแสงจันทร์อยู่ตรงระยองค่ะหาดน้ำมันอาจจะสู้ในส่วนของหาดทรายแก้วที่อยู่เสม็ดไม่ค่อยได้แต่ว่ามันก็สวย แล้วแต่ว่าอันนี้มารีวิวให้นะทุกคนแต่ถ้าใครสนใจนะเดี๋ยวจะปักหมุดบ้านเขาไว้ให้กับเบอร์โทรที่พักไว้ให้ถ้าไม่ใช่ช่วงเทศกาลเนี่ยคืออันนี้มันพักได้ประมาณ10 ถึง 12 คนอ่ะ เออ หากิจกรรมได้นะปาร์ตี้จัดกิจกรรมได้ เขาให้ของมาครบ อืม ครบมีใครมีจะถามอะไรไหมคะมีคำถามอะไรไหมถามได้นะ อยู่ที่ไหนคะเนี่ยอยู่ที่ตรงระยองนะคะระยองระยองระยอง แต่บ้านหลังนี้ถือว่าแบบเขาแต่งสไตล์ modern นะตัวเองเพดานมันสูงมากเลยอะ ในข้างนอกใช่ไหม โต๊ะนี้ก็ข้างนอก แต่ว่าข้างนอกแต่ว่ามันก็ไม่ได้นี่นะมันไม่ได้แดดร้อนนะเห็นไหมเขากันอันนี้ไว้ให้ด้วย นะ สวย มีอันนี้ให้ด้วย เผื่อใครหากิจกรรม มีของให้เล่นด้วย คาราโอเกะมีให้ลำโพงมีให้ไมค์มีให้ มุมนี้ก็น่านอนเล่น อันนี้มุมถ่ายรูปครอบครัว โต๊ะเขาเยอะดีเนาะแต่ว่าข้าวของเครื่องใช้เขาบอกเลยว่าดีทุกอัน คือไม่ได้จานกระเบื้องแน่นอน ฟิน อืม มีกิจกรรมให้เล่นเยอะเลยค่ะ อันเนี้ยจริงๆถ้าสมมติว่ามีห่วงยางหรือว่ามีพวกแบบว่าพวกเป่าลมเป็ดหรือว่าอะไรลอยน้ำเนี่ยมาเล่นได้เลยนะ น้ำสะอาดไหมเขาจะเป็นสระหมุนวนเห็นไหมมันจะมีท่อนี้ด้วยสระหมุนวนค่ะ น้ำสะอาดดีแล้วก็ชอบอย่างเดียวมันมีกันแดดให้กันลมใช่ไหม
จากที่ เกิด
อืม
คลิปเราลงมันจะหักไอ้นั่น
นี่เลย สวยงาม
ป้าแม่ก็เรียกเก้าอยู่ทำไมเก้า อ๋อเหรอ
เสียงเพลงดัง
ก็ ยังเพิ่งได้สองคลิปเองโอ้ทำไมมันเก่งอย่างนี้อ่ะ
นี่เลย เดี๋ยวเราค่อยลงทีหลัง เราลงทีหลังลองแช่น้ำแป๊บนึง
มันจะแข่งกับแม่แล้วเนี่ย
โอเคนะคะทุกคน รีวิวแค่นี้นะ ทุกคนนะ บ๊ายบายนะ บ๊ายบายนะ
ว้าวทำไมเก่งจังเลยอ่ะ
บ้านพูลวิลล่า เดี๋ยวจะปัก ถ้าใครสนใจคำถามอะไรปักไว้นะคะเดี๋ยวจะมาตอบให้นะคะ
รู้แล้วน้องกายเก่งได้ใครรู้แล้ว เก่งได้มากเลย
เอามาหาที่พักให้แล้วก็เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะคะ
ได้
บ้านหลังนี้นะ
เชื้อไม่ทิ้งแถว
สำหรับประมาณ 10-12 คน หรือมากถึง15 คน แต่มันนอนได้เยอะมากเลยอะแต่ก็เพิ่มที่นอนเอาแล้วกัน มาเป็นหมู่คณะได้ คุ้ม เพราะว่ามันอยู่ใกล้ คือถ้ามันติดชายหาดเลยมันจะแพงชาร์จราคาใช่ไหมแต่เนี้ยก็คือ
นี่เขานอนเก้าคน ข้างนอกก็ได้อีกโซฟา
แต่ว่ามันสามารถที่จะจุคนได้เยอะ
ประมาณ15 คนได้
ไปก่อนนะทุกคนนะ
ตัวเขาเมื่อ